สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ทำคลิปยาวนะคะ เออเป็นคำถามที่ยอดฮิต เป็นคำถามที่ยอดฮิต อ่ามีแต่คนถามมาวันนี้ก็ยืมหมวกหลานชาย เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่ก็เอามาใส่เล่น อ่าวันนี้เป็นคำถามที่ยอดฮิต ฮิตว่าทำคลิปแล้วได้อะไร ทำคลิปแล้วได้อะไร อันนี้คือคำถามที่ยอดฮิต <laughs> ก็คือจะบอกให้นะว่า ทำคลิปอะได้อะไร ได้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ ได้ความสุข ได้ความสุข บอกให้แล้วนะคะทุกคนที่ข้องใจ ที่ถาม ทำคลิปได้อะไร ได้ความสุขจ้า นี่นะคะคือคือส่วนที่ของป้าป้าได้ความสุข ก็คือความสุขนี่แหละ คือบอกให้ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับ สำหรับ ครีเอเตอร์มือใหม่ เอออย่าท้อนะคะ อย่าท้อ ถ้าคิดจะทำก็ลงมือทำเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอาย พอมาทำแล้ว มันจะเลิกไม่ได้ เพราะว่ามันมีความสุข มันได้มิตรภาพที่ดี มัน มันสนุก ทำไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เราคิดได้เราทำไปเลย นะคะ ทุกคน จะฝากถึง ทุกๆคนที่ทำใหม่ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจป้า ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ที่มาเป็นเพื่อนเป็นกัลยากัลยาณมิตรที่ดี ป้าก็ขอขอบคุณ ขอบคุณตรงนี้ว่านี่แหละ ที่คำตอบว่า ทำคลิปแล้วได้อะไร ได้ความสุข เออได้ความสุข จากที่เราไม่รู้จักกัน เราก็มาพบเจอเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นพี่เป็นน้อง นี่คือความสุขคนเราอะ ความสุขที่ได้ไม่ได้ซื้อหาความสุขที่เราออกมาจากใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำคลิป พอว่าง เราก็นอน แล้วก็ เราก็นอนแต่ว่าเราก็เอา อะไรเพิ่มเวลาของเรามาเป็น พูดคุยอะไรกับ เพื่อนๆ จะได้มีความสุข จะได้ไม่หลงไม่ลืมไม่ซึมไม่เศร้ากินข้าวอร่อย <laughs> ทำเลยทำเลย คนไหนที่คิดจะทำ ทำไปเลย ความสุข อืม สิ่งสิ่งที่ได้มา อันดับแรกก็คือความสุข เพราะว่า ทำคลิปคอนเทนต์บ้านๆอ่าก็ทำแล้ว มันก็ยังไม่ดัง มันก็ยังไม่ปัง แต่ว่า มันได้ความสุข ใครไม่ชอบก็เขาก็เลื่อนผ่าน คนไหนชอบก็ดูก็ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงๆ เพราะว่า คือความคิดของป้า ความสุขของป้า ป้าก็จะทำทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมาก คิดว่าเราทำแล้วเราได้ความสุข แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยใครจะว่าเราอะไรก็ช่างเขา มันเป็นเรื่องของเขา เออ อันนี้มันเรื่องของป้า ตึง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 เออ นี่คือคือความสุข ถึงแม้เราจะนั่งยิ้มใส่กล้อง แต่เราก็ยิ้มให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆที่ดู แล้วเพื่อนๆที่ชอบดูแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ คนไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน มันก็เรื่อง ของคุณแล้วก็ไม่ได้บังคับอ่าแต่คนไหนชอบแล้วก็ขอบคุณ ก็มีสองเรื่อง มีชอบกับไม่ชอบ มีคนรักก็มีคนเกลียด เราก็ไม่ว่า เราก็ขอบคุณ ขอบคุณทั้งสอง เพราะว่า ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เดี๋ยวเครียด แต่คนไหนชอบก็ดูก็ขอบคุณ ใช่ไหม มันมีอยู่สองเรื่อง <laughs> เรื่องของคุณกับเรื่องของเรา <laughs> ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย <laughs> นี่แหละตัวตนของป้า <laughs> อ้วนๆกลมๆกับตัวตนของป้า ป้าเกตคนขี้เล่นมักม่วน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ